สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะนี่ค่ะเรามาถึงหาดแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นหาดเพชรนะคะใครที่ยังไม่รู้จักก็จะมารู้จักกันตอนนี้นะคะนี่ค่ะ อยู่ ตรง ท่ายานปึกเตียนนะคะนี่ค่ะก็จะ จากหาดนี่ค่ะเข้าไปตรงที่ดินของเรานะคะก็ขับรถประมาณแป๊บเดียวนะคะก็แค่สองกิโลหรือว่าขับมอเตอร์ไซค์ก็แค่ห้านาทีนะคะแป๊บเดียวถึงเลยอาจจะไปสองนาทีเท่านั้นเองนะคะก็เข้ามาดูตรงนี้ค่ะ ดูหาดของเรานะคะแล้วก็จะมีม้าน้ำนะคะ ม้าน้ำน่ารักสองตัวนะคะ <laughs> ก็จะเป็นนะสัญลักษณ์ของหาด เพชรนะคะจังหวัดเพชรบุรีค่ะนี่ใครสนใจนะคะที่ดินที่อยู่ใกล้หาดนะคะพลาดไม่ได้เลยนะคะแล้วก็เหมาะสำหรับการทำบ้านพักตากอากาศนะคะแล้วก็อยู่ใกล้ทะเลสวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะเข้ามาดูตรงนี้ค่ะ ตอนนี้เราไลฟ์กันประมาณเที่ยงนะคะ จะเห็นว่า เนี่ยอากาศดีมากเลยนะคะลมพัดเย็นนะคะแล้วก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์สดชื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้า ชายหาดของเรานะคะแล้วก็ อ่ะเดินเข้าไปหน่อยนึงนะคะ นี่ ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบๆหาดเพชรนะคะ ถือว่าเป็นหาดที่ เป็นส่วนตัว มากนะคะ เห็นไหมส่วนตัวไม่ส่วนตัวก็ ดูเอานะคะ เงียบสงบนะคะเหมาะสำหรับ รีแลกซ์นะคะในยามที่ลูกค้าทำงานหนักๆเหนื่อยๆเนาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มานะคะขับรถจากกรุงเทพเพียง สองชั่วโมงมั้งนะคะประมาณนะคะจากกรุงเทพมาตรงนี้นะคะตรงหาด ตรงเพชรบุรีนะคะก็ถึงแล้วนะคะก็ให้บรรยากาศที่ โอเครีแลกซ์นะคะแล้วก็ สนใจซื้อลงทุนหรือว่าซื้ออยู่เองนะคะผ่อนนะคะหรือซื้อสดก็ได้นะคะมีที่ดินนะคะประมาณขนาดพื้นที่ก็ประมาณห้าสิบตารางวาละไร่ งานหนึ่งไร่หนึ่งก็ลองทักมาดูนะคะว่ามันมีอยู่ไหมเพราะว่าใครมาก่อนได้ก่อนหมดแล้วนะคะแล้วก็เนี่ยจะเป็นหน้าหาดของเรานะคะสวยงามนะคะแล้วก็เป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยนี่อยู่ตรงไหนนะคะอยู่หาดเพชรนะคะใครที่อยู่เพชรบุรีหรือว่าใครที่อยู่กรุงเทพแล้วก็ยังไม่รู้จักว่าหาดเพชรคืออยู่ตรงไหนก็ลอง search ใน Google ดูนะคะว่าจะเป็นหาดที่เงียบสงบเป็นส่วนตัวสุดๆไปเลยนะคะนี่ใครสนใจนะคะโทรเข้ามาเบอร์ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า เจ็ด แปด หนึ่ง ศูนย์จำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยค่ะเป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ